สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันอีกแล้วครับผมกับช่องหนุ่มหน้ามนคนอีสานพากินพาเที่ยวครับพี่น้องช่วงนี้ได้อพี่น้องเด้ออุ้ยพี่น้องเอ้ยคลิปก็ห่างหายแน่หน่อยนึงพี่น้องแต่มื้อนี้พี่น้องมาค่ำๆมืดๆสลัวสลัวจักหน่อยนึงเนาะพี่น้องพี่เนาะ มื้อนี้ได้อพี่น้องเด้อ ก้อยกุ้งพี่น้องก้อยกุ้งก้อยกุ้งโดดดงดงเด้งเด้งพี่น้องเอ้ย กุ้งสดๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ บ่ต้องเว้าหยังหลายนะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะเดี๋ยวเฮาสิมาก้อยกุ้งสู่พี่สู่น้องกินยามมื้อแลงพี่น้อง แซ่บเบิดเมี่ยงพี่น้อง ก้อยกุ้งแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ก้อยกุ้งแซ่บๆเว้ามาแล้วก็ น้ำลายแตกแล้วพี่น้องเอ้ยง่ายๆนะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ เมนูง่ายๆมักเผ็ดก็ใส่หลายๆมักพอดีพองาม อู้ฟงเข้าตาซะละ ปูพี่น้องเอ้ยมันโดดดงๆเนาะ แซ่บเบิดเมี่ยง สูตรหนุ่มหน้ามนคนอีสานพี่น้อง โอ้ยผักไปเลยเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย โดดดงๆกินกับส้มผักพี่น้อง มื้อนี้เฮา น้ำลายแตกหอมข้าวคั่วพี่น้อง สุดยอดอีหลีเลยเนี่ย จะเตรียมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมขึ้นก่อนมาเนี่ย มาพี่น้องมา อุ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อ กับนี่พี่น้องส้มผักพี่น้อง น้ำลายแตกเลยพี่น้อง ส้มผักส้มผัก มาพี่น้องมาบ่ต้องเว้าหยังหลายบัดนี้ จัดพี่น้องจัด คำใหญ่ๆพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ครับ กับส้มผักหน่อยนึง เข้าท่าคือเรือเฟอร์รี่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มืดๆ ค่ำๆ จักหน่อยนึงพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆ คำตาสวดพี่น้อง กล้องมาเบิ่งเด้อ จำ ส้มผักข้างใน สวยแน่พี่น้อง ช่วงนี้ก็ห่างหายคลิปไปพักหนึ่งพี่น้อง บ่ว่างอีหลี มื้อนี้ก็ว่างยามค่ำๆ จักหน่อยหนึ่งพี่น้อง ส้มผักพอดีพองามเลยพี่น้อง มาเด้อ คำใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ด่วน เข้ากันไปยัง แซ่บเบิดเมี่ยง พี่น้องเอ้ย จำ รสชาติ กินกับส้มผักพร้อมมาเนี่ย ใส่มืออย่างน้อยนึงนะพี่น้องเนาะ ครับ คำใหญ่ๆ พี่น้อง นี่ เห็นหุงบ่เนาะ เริ่มมืดๆ มาแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีระบบไฟเด้อ สมผักจักหน่อย อื้อหือ พี่น้องเอ้ยครับผม จังใดก็ฝากคลิปนี้ไว้ในเด้อครับผม ฝากช่องหนุ่มหน้ามนคนอีสานพากินพาเที่ยวในเด้อครับพี่น้อง จังใดพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ห่างหายจากแน่จากน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหนุ่มหน้ามนคนอีสานพากินพาเที่ยวในเด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง แซ่บเบิดเมี่ยงพี่น้อง